ค่ะ ตัวนี้จะเป็นกระเป๋าสะพายข้างนะคะ ใบเล็กนะ ใบนี้จะเป็นงานช็อปนะคะ ตัวข้างหน้าเขาก็จะเป็นลายซีสีน้ำตาลนะ ส่วนด้านด้านตรงเนี้ยนะคะ ด้านในนะ ที่เป็น เป็นไส้เขาหรือว่าเป็นหูหรือเป็นสายกระเป๋าอะไรเขาพวกนี้จะเป็นสีแดงนะคะ ก็ไม่ไม่ไม่ได้แดงสดมากนะ เดี๋ยวนุ่นมาให้ดูนะ อันนี้นะคะเขาจะมีไส้ใบเล็กให้นะคะหนึ่งใบ ใบนี้ก็คือเป็นช่องใส่บัตรได้นะคะ ใส่บัตรใส่แบงค์ได้นะคะ ใส่บัตรได้สี่ช่อง ฝั่งนี้สี่ช่อง เอ้ยฝั่งนี้สองช่อง ฝั่งนี้สองช่อง แล้วก็มีช่องตรงกลางตรงนี้สามารถใส่แบงค์ยาวได้นะคะ แล้วก็มีช่องซิปตรงนี้นะคะ เอาไว้ใส่เศษเหรียญหรือใส่แบงค์ด้านในก็ได้ถ้าเกิดกลัวหายนะคะ ก็กระเป๋าเขาอีกด้านก็จะเป็นหนังล้วนนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ ใบนี้ก็คือถ้าลูกค้าเบื่อนะคะ ไม่อยากใช้ใบนี้ก็คือเอาโทรศัพท์มาใส่แทนก็ได้นะคะ ก็พอใส่เสร็จแล้วก็ปิด มันก็จะเป็นลูกเล่นเขาเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นคลิปสีให้เห็น นี่นะคะ แล้วก็ส่วนด้านหลังนะคะ เขาก็จะเป็นช่องโล่งๆเลยนะคะ ไม่มีอะไรเลยนะ มีแค่ช่องโล่งๆแค่นี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง สายสะพายเขาสามารถปลดได้นะคะ ก็คือลูกค้าสามารถใช้เป็นกระเป๋าถือเฉยๆก็ได้นะคะ แบบเป็นกระเป๋าสตางค์ถืออย่างเงี้ย หรือถ้าเกิดลูกค้าอยากสะพายก็คือเขาก็จะเป็นสายหนังสีแดงนะคะ สายหนังสีแดงปรับระดับได้นะคะ สะพายได้นี่ สะพายเราก็จะเป็นใบเล็กๆนะคะ รุ่นนี้จะเป็นใบเล็กๆ ไม่ใหญ่มากนะ นี่นะคะ ก็เออส่วนขนาดของใบนี้นะคะ ขนาดของเขา จากฝั่งหนึ่งถึงฝั่งหนึ่งประมาณแปดนิ้วนะ แล้วก็ ความสูงของเขาประมาณห้านิ้วนะคะ ความกว้างของฐานกระเป๋าประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ก็ใครสนใจใบนี้นะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ใบนี้ของจินสวยนะคะ เป็นงานช็อปใบเล็กๆนะ